สำหรับลาว HD สามัคคีแล้วก็ลาวสตาร์นะครับ เมื่อวาน HD นี่ 40022 นะครับ สามัคคี 5712 อุ้ยทำไมนับกันหลุดหมดเลยนะครับ ส่วนลาวสตาร์ ลาวสตาร์ 11698 อันนี้ก็หลุดเหมือนกันนะครับ เบิ้ล 11 <laughs> เจาะไม่มานะครับเมื่อวานนี้ทั้ง 3 กระดานนี่ขออภัยนะไม่มาเลย 11เบิ้ลมี 41 31นะผมก็มั่นใจว่า 1 มานะแต่ไม่คิดว่ามา 11 นะครับ เมื่อวานพลาดวันนี้น่าจะมานะครับ ไม่น่าจะหลุด 2 วันติดนะสำหรับ HD สามัคคี แล้วก็สตาร์นะครับเอา HD มาดูก่อนนะครับ HD วันนี้นะเขาจะเด่นไปที่ 45 ตัวเจาะ 42 43 48 52 53 54 นะครับ 3 ตัวนะครับผมมองไปที่ 542 นะครับเน้นที่ 42 52 43 นะครับ 48 ส่วนสามัคคีนะครับเด่นที่ 78 ตัวเจาะ 70 71 72 80 81 82 3 ตัว 782 นะครับเน้น 8 80 81 82 ปิดท้ายลาวสตาร์นะครับจะเด่นไปที่ 9 กับ 0 นะครับตัวเจาะ 92 93 97 02 03 08 3 ตัวนะผมมองไปที่ 092 เลขตารางนะครับมี 9 0 2 3 8 7 สำหรับการจับวินนะครับวันนี้เน้นที่ 9 ก็แล้วกัน 92 93 02 ประมาณนี้แหละ 92 93 02 08 อีกตัวหนึ่งชอบอยู่นะครับโอเค ลุ้นเลยนะครับสำหรับ 3 กระดานนี้น่าจะกลับมาเดินนะเมื่อวานนี้ไม่มาสักกระดานโอเคนะครับสำหรับแนวทางส่วนลาวพัฒนาลงให้ช่วงเที่ยงนะครับ วันนี้โชคดีครับ